เรื่องนี้พอดีเลยเรื่องของการเมืองการปกครองการบริหารราชการไทยนะครับซึ่งก็มาอยู่หน่วยที่การบริหารราชการไทยกับคนสัมพันธ์ทางการเมืองนะครับก็มาเจอตัวนี้นะครับก็เลยอยากอ่านให้ฟังนะครับการบริหารราชการไทยมีปัญหาหลาย,ลายด้านนะครับที่สําคัญได้แก่หนึ่ง ปัญหาคุณธรรมของนักการเมืองและจริยธรรมของข้าราชการนักการเมืองเป็นผู้กําหนดนโยบายข้าราชการเป็นผู้น,นํานโยบายไปปฏิบัติหากนักการเมืองขาดคุณธรรมดังจะเห็นได้จากพฤติกรรมของนักการเมืองที่ควรแก้ไขและเปลี่ยนเปลงอย่างเร่งด่วนคือการขาดความสามาคัคคีไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกันการสแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตนการทุจริตคอร์รัปชันการใช้อำนาจหน้าที่ในทางที่ไม่ถูกต้องขาดคุณธรรมจริยธรรมทางการเมืองนะครับ ข้อที่2นะครับปัญหาความสับสนและความขัดแย้งระหว่างอำนาจและการบริหารของฝ่ายประจำและฝ่ายการเมืองโดยข้าราชการการเมืองพยายามที่จะแทรกแซงอำนาจการบรรจุดแต่งตั้งซึ่งเป็นกระบวนการบริหารงานบุคคลในระบบราชการพลเรือนจะเกิดขึ้นเมื่อข้าราชการการเมืองพยายามแทรกแซงอำนาจการบริหารงานบุคคลโดยจะเห็นได้จากความพยายามในการแก้ไขข้อกฎหมายหรือระเบียบที่กยวข้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งความพยายาม ซึ่งสาเหตุสําคัญเกิดขึ้นเนื่องจากสามปัจจัยคือภูมิหลังของข้าราชการทั้งสองประเภทแตกต่างกันการรับรู้เป้าหมายและวิธีการบริหารราชการแตกต่างแตกต่างกันและการขาดการยอมรับความไว้วางใจซึ่งกันและกันอันนําไปสู่ความขัดแย้งระหว่างบุคคลและการแทรกแซงระหว่างกันโดยเฉพาะการแทรกแซงอนาการบริหารงานบุคคลในเรื่องอำนาจการสั่งบรรจุและแต่งตั้งดังกล่าวซึ่งท้ายที่สุดทําให้เกิดผลกระทบต่อราชการ นโยบายการบริหารประเทศประสิทธิภาพหรือประสิทธิผลในการดาเนินง,งานของฝ่ายบริหารรวมทั้งความรู้สึกนิคิดความเห็นและภาพพจน์ของฝ่ายบริหารในสายตาประชาชนนะครับวันนี้เป็นวิชาการบริหารราชการไทยนะครับในในหน่วยนี้นะครับบรรณานุกรมนะครับที่มาของหน่วยนี้นะครับโกเมน พัฒนาพิลมการควบคุมการใช้อำนาจบริหารเอกสารการสอนชววิชากฎหมายเกี่ยวกับการบริหารราชการไทยนะครับไทยรัฐหนังสือพิมพ์ออนไลน์บุญเกียรติกาลเวกพันบวรศักดิ์อวันโหนพลัิการเมืองไทยนะครับพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือน2551สถาบันพัฒนาข้าราชการพลเรือนสำนักวิจัยและพัฒนาระบบงานบุคคลสำนังญญกงานกพอยุดอุทยแสง คำอธิบายรัฐนุนแห่งราชนาจาักรไทยนี่คือบางส่วนนะครับของบรรณานุกรมนี่ผมยกมาให้ฟังนะครับนี่คือหน่วยหนึ่งของภาวิชาการแผนราชการไทยนะครับสภาพปัญหาและแนวทางการแผนราชการไทยโดยท่านรองศาสตราจารย์ดรเฉลิมพงษ์มีสมนัยครับผม